ค่ะก่อนจ้า
สวัสดีครับ ก็คือเมื่อวานนะครับ ก็มินได้ลงคลิปว่าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เรานะครับ ก็คือในคลิปนั้นก็ยังเห็นอยู่ว่ามินยังยิ้มได้ ก็เพราะว่าไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุ เอ้ย ไม่มีใครได้รับความอะไรวะ
เสียหาย
เสียหาย อะไรเล่า บ่มีไผเป็นหยัง กูบอกไทยยังแบบเป็นจังซี่หรอ คือบ่มีไผเป็นหยังนะครับ ก็คือทุกคนปลอดภัยดีนะครับ
ใช่
ในเหตุการณ์ก็คือบ่มีน้องเวนิสอยู่เทิงรถนะคะ
แล้วน้องเวนิสไปนำ
แม่นครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ส่งกำลังใจ ส่งความห่วงใยกลับมาให้มินกับปอยกับครอบครัวนะครับ หลังจากที่เฮาได้ดำเนินการเอารถยกไปแล้ว เข้าศูนย์อีหยัง จัดการเข้าประกันอีหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพาลูกมาเที่ยว ตอนนี้เฮาอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ใครเจอที่เชียงใหม่สามารถทักได้นะคะ
แม่นครับ ทริปนี้เชียงใหม่ 3 วัน 4 เอ้ย 3 คืน 4 วัน
พรุ่งนี้จะไปสวนสัตว์นะคะ จะพาน้องเวนิสไปสวนสัตว์นะคะ ไปเบิ่งหยังเฒ่า
ไปพาลูกไปเบิ่งหมีแพนด้า
หมีแพนด้าบ่มีแล้ว เขากลับไปแล้ว เขาคืนประเทศเขาพู้นแล้ว
ลูกกูก็เลยบ่ได้เบิ่งหมีแพนด้า บ่เป็นหยัง ไปเบิ่งช้างม้างัวควายก็ได้ บ่เป็นหยัง แล้วก็ต่อด้วยสวนน้ำมื้ออื่นนะครับใครอยากเจอก็ไปดักเจอที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะครับ
ใช่จ้า ใช่จ้า อาจจะไปสวนน้ำช่วงบ่าย ช่วงเช้าๆ ก็อาจจะเป็นสวนสัตว์ เอาผัวไปปล่อยก่อนนะคะ
ค่ะ เอาไปไว้สวนสัตว์
โอเค ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นอะไรกันนะคะ